ปล่อยนะ ท่านปล่อยข้านะ เจ้ารอข้าอยู่ที่ตรงนี้ แล้วคิดให้ดีล่ะ ไม่อนุญาตให้ใครเข้าใกล้ทั้งสิ้น พะยะค่ะ อีเหวียน ท่านเป็นคนเลว ปล่อยข้าไปนะ ต่อให้ข้าตายก็จะไม่เป็นฮองเฮาวะบ้าบออะไรทั้งนั้น งั้นข้าจะขังเจ้าไว้ จนกว่าจะเปลี่ยนใจ อีเหวียน ท่าน ตำหนักที่ปิดไว้อย่างแน่นหนา ช่างหนาวเย็นจนถึงกระดูก เหมือนกับชายผู้แข็งกร้าวที่นำตัวข้ามาขังไว้ที่นี่ ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะทำเช่นนี้กับข้าได้ ข้าจะโดนเขาขังอยู่แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด ชะตากรรมที่เลวร้ายของข้ากับเขาเริ่มขึ้นเมื่อ 11 ปีก่อน รัชสมัยเทียนเซิ่งปีที่ 5 ได้ยินมาว่าลูกสาวของท่านราชเลขารังแกเด็กๆในโรงเรียนจนร้องไห้เลย มีเรื่องเช่นนั้นจริงหรือ สาวน้อยคนนี้อายุเพียง 5 ขวบเอง จะทำตัวออกนอกกรอบเกินไปแล้วนะ นางออกนอกกรอบเกินไป เด็กผู้หญิงไม่อยู่บ้านปักผ้าเรียนรู้บทกวี เอาแต่ก่อเรื่องไปทั่ว ไม่รู้จักละอายเลย การอบรมสั่งสอนของท่านราชเลขาล้มเหลวเสียจริง ถ้าข้ามีลูกสาวเช่นนี้ก็คงจะอับอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี ท่านสิที่ไม่รู้จักละอายข้านะ น่ารักไปทั่ว จนขยะที่อยู่รอบนอกแบบนี้ยังแยกประเภทให้เองเลย จบไหม ชิ ชู หยุดพูดได้แล้ว หยุดพูด โดนนานจ้องมาไม่ใช่เรื่องดีนะ องค์หญิงเล่อเถา ท่านทานมาเรียบร้อยแล้วหรือขอรับ ข้าโกรธจนอิ่มแล้ว ถูกต้อง ข้าคือตัวเอกอันแสนน่ากลัว คนที่พวกเขากำลังพูดถึงอยู่ กวาเอ๋อ เจียเล่อเถา ลูกสาวท่านราชเลขา 5 ปีก่อน ตอนที่ฉันเพิ่งทำการทดลองวิชาเคมีเสร็จ กลับถึงหอก็นอนสลบไสล พอตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองกลายเป็นอีกคน ทำได้เพียงเป็นเด็กทารกที่ร้องอุแวอุแวดังลั่น ฉันเป็นใคร ฉันอยู่ที่ไหน ฉันทำอะไรอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่คำถาม ฉันอยากจะสร้างจุดสูงสุดของชีวิตของฉันเองณที่นี่ หอร่ำสุรา องค์หญิงเล่อเถาค่อยๆไปนะขอรับ เด็กแสบนี่ในที่สุดก็ไปเสียที หนีออกมาได้ทั้งที อยู่แต่ในวังทั้งวัน ข้าเบื่อจะตายอยู่แล้ว อ้ายซินเจ หลัว อี้เหยียน จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ปัจจุบัน วันนี้จะเที่ยวเล่นอะไรดีนะ ร้านเถาเถา วันนี้ข้าจะต้องจัดการร้านนี้ให้ได้ สาวน้อย เจ้ามาอีกแล้วเหรอ ครั้งนี้เจ้าคิดจะทำอะไรอีกล่ะ สวัสดีเท่าแก่ เท่าแก่ วันนี้ข้ามาเดิมพันกับท่านนะ โอ้ สาวน้อย เจ้าอยากเดิมพันอะไรล่ะ ข้าจะเดิมพันร้านนี้ของท่าน วันนี้ข้าจะอยู่ที่ร้านนี้ของท่าน ขายของเหมือนกับท่าน ของชิ้นนี้ และต้องกลายเป็นของเล่นที่ขายดีที่สุดในเมืองหลวงเป็นแน่ จะนำมาซึ่งกำไรสุทธิที่เป็นมูลค่ากำไรในอีก3 ปีข้างหน้าของท่านทั้งหมด ฮ่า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  <laughs> จะโม้อะไรมากเช่นนี้ ไม่ต้องพูดถึงอนาคต3 ปีหรอก ถ้าวันนี้เจ้าขายของได้ยอด เป็นกำไรใน1 วันของข้า ข้าจะยกร้านนี้ให้แก่เจ้าเลย ท่านพูดเองนะ ท่านอย่ามาหลอกข้า เพราะอายุน้อย แล้วพอถึงเวลาไม่ยอมรับนะ ไม่ทำเด็ดขาด เช่นนั้น เท่าแก่คงต้องแพ้แน่ แทนแทน นี่คือ ของเล่นเสริมสร้างความรู้ที่ข้าเพิ่งพัฒนาขึ้นใหม่ในช่วงนี้ มีชื่อว่าลูกบาศก์พิศวง อีกผู้หญิงเช่นเจ้าจะทำของเล่นสนุกสนุกอะไรได้กัน เท่าแก่ท่านรอก่อนเถอะ พี่ชายพี่สาวทุกท่าน โดยเฉพาะคนที่มีลูกเล่นเข้ามาดูสิเจ้าคะ โอ้ยโอ้ยเจ้าจะทำอะไรนะ ของนี้เรียกว่าลูกบาศก์พิศวง มีทั้งหมด6ด้าน แต่ละด้านมีสีที่ไม่เหมือนกัน ที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดคือมันสามารถบิดได้ ทำให้สีที่รวมๆกันอยู่ แก้มารวมเป็นสีเดียวกัน จริงเหรอ จะมหัศจรรย์อะไรขนาดนั้น เวลาว่างเล่นลูกบาศก์พิศวงจะช่วยพัฒนาสติปัญญากระจายความคิดของเด็กๆได้ เหตุใดต้องกระจายความคิดเล่า ที่เรียกว่ากระจายความคิด ก็คือให้เด็กๆมีความเฉลียวฉลาดที่เรียนรู้ไม่ได้จากในโรงเรียนไงล่ะเจ้าคะ อ๋อ ความเฉลียวฉลาด แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือ ตอนนี้ลูกบาศก์พิศวงนี้ แคว้นอินฉีมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น หรือก็คือ แม้ว่าท่านมีเงินก็คงจะซื้อไปไม่ได้นะเจ้าคะ ว้าว สุดยอดเลย นึกไม่ถึงเลยว่าพริบตาเดียวก็แกะออกมาได้แล้ว เอากลับไปให้ลูกเล่นได้พอดีเลย อันนี้หนึ่งชิ้นเท่าไหร่หรือ เงิน5 ตำลึงเจ้าค่ะ ขายให้คนที่มีวาสนาเท่านั้น ขายให้คนที่มีวาสนาเท่านั้นเหรอ <laughs> บอกราคามาสูงเสียดฟ้า แต่ใช้ข้อแก้ต่างเช่นนั้น เงิน5 ตำลึง แต่ของชิ้นนี้มี ช่างแปลกเสียจริง นี่มันแพงเกินไปแล้ว อุ๊บ ใครขำอยู่น่ะ ดูการแต่งตัวคงเป็นลูกของตระกูลที่ร่ำรวย หยกนี้ ความบริสุทธิ์เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลย แค่เห็นก็คุ้มค่าเงินแล้ว พี่ชายรูปงามท่านนั้น พี่ชายรูปงามหรือ เจ้าเด็กนี้กำลังเรียกข้าหรือ ข้าอยากตาย หล่อมาก รู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร มาเรียกพี่ชายตามใจน่ะ รู้แน่นอน ก็คือรูปโฉมงดงามงดงามที่สุด รอก่อนเถอะเจ้าแกะอ้วน <laughs> ข้าเห็นว่าท่านมีวาสนาที่ต้องกันกับข้า ข้าก็จะขายลูกบาศก์พิศวงที่มีจำนวนจำกัดนี้ให้ท่านแล้วกัน ของชิ้นนี้ เจ้าคุยโวได้ถึงเพียงนี้เชียว ขาย5 ตำลึงงั้นหรือ เจ้าคงไม่ได้หลอกคนอยู่หน้าฉากหรอกนะ ถ้าเจ้าพูดโน้มน้าวข้าไม่ได้ ข้าก็จะนำเรื่องเจ้าไปฟ้องต่อทางการ พี่ชายรูปงามเคยได้ยินคำนี้หรือไม่ คำที่ว่าของดีคือของที่หายาก คุณภาพก็ตามราคาสินค้า ลูกบาศก์พิศวงนี้จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่เคยมีปรากฏมาก่อน และในมือที่พี่ชายรูปงามกำลังถืออยู่นั้นก็เป็นอันแรก ลูกบาศก์พิศวงลูกนี้เป็นงานฝีมือสุดสมบูรณ์แบบที่ผ่านการทดลองซ้ำไปซ้ำมามากกว่า 9,981 ครั้ง ถึงจะคู่ควรกับฐานะของพี่ชายรูปงามใช่ไหมเล่า พูดดีมีเหตุผลเห็นด้วยอย่างยิ่ง ถือว่าเจ้าตาถึง ซื้อของเล่นกลับไปเอาใจเคอเอ๋อหน่อยก็ดี อ้าว อ๋อ ขอบคุณพี่ชายรูปงาม เข้ามาอีกหน่อยได้ไหม ข้าเอื้อมไม่ถึงอ่ะ ได้สิ แม่สาวน้อยฉลาดและน่ารักจริงๆ จะไปเหมือนเคอเอ๋อที่ไหนกัน วันๆเอาแต่ชักสีหน้า พี่ชายแสนดีจริงๆเลย ขอบคุณพี่ชายรูปงาม คราวหน้ามาใหม่นะ ได้ ว้าว ดูท่าทางน่ามหัศจรรย์มากเลย ข้าอยากได้ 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 ข้าก็อยากได้ ยังมีอีกหรือไม่ ขายดีขนาดนี้เลย ข้าจะไปดูด้วยสักหน่อย อ้อ ข้าอยากได้อ่ะ สินค้าที่จำกัดจำนวน อันแรกก็ได้ขายไปแล้ว สินค้าที่จำกัดจำนวนรอบที่สอง ต้องรอไปสัก10 วัน มีจำกัดอยู่แค่20 อันนะเจ้าคะ นานขนาดนี้เชียวหรือ เฮ้อ แต่ว่า ทุกคนสามารถสั่งจองกันก่อนได้ สั่งจองหรือ สินค้ารอบที่สองเป็นการสั่งทำแบบเฉพาะนะ จะสั่งจองต้องจ่ายเงินค่ามัดจำก่อน 50 หยวน ถูกขนาดนี้เชียว 50 หยวน สินค้าที่จำกัดจำนวนรอบที่3จะออกมาใน1 เดือน หลังจากนี้ค่ามัดจำแค่ 20 หยวน ใครที่อยากได้ก็สามารถมาสั่งจองกับเถ้าแก่ได้เลย ฮะ ซื้อซื้อซื้อ อย่าแย่งนะของข้านะของข้า ขอย้ำอีกครั้งนะเจ้าคะ ลูกบาศก์นี้ไม่ได้มีไปทั้งเมืองหลวงนะ ทั้งแผ่นดินนี้ก็มีแค่ร้านเถาๆที่มีนะเจ้าคะ สินค้ารอบที่2เป็นการสั่งทำแบบใช้แค่เงิน1 ตำลึงก็สามารถซื้อลูกบาศก์ที่มีวัสดุมีคุณภาพดีกว่าสินค้าจำกัดจำนวนอันแรกได้อีกนะ ซื้อมาได้แล้วก็เท่ากับว่าได้กำไรแล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทุกคนค่อยๆมากันนะ สั่งจอง3 อัน ข้าก็เหมือนกัน สินค้ารอบ2ที่2 5 อัน พระตำหนักจรุงจิต องค์รัชทายาท องค์รัชทายาท ฝ่าบาทเสด็จกลับมาแล้วพะยะค่ะ แล้วยังนำของขวัญมาให้พระองค์อีก เขายังรู้จักกลับมาหรือ อ้ายซิน เจ๋ หลัว หวินเคอร์ พระชันษา5 ปี ฝ่าบาทเสด็จ ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ลุกขึ้นเถิด เก้อเอ๋ออย่าโกรธน่า ดูของเล่นใหม่ที่ข้านำมาให้เจ้าโดยเฉพาะสิ ข้าไม่ใช่เด็ก1 ขวบแล้ว ครั้งหน้าท่านอย่าทิ้งข้าให้คอยเก็บตกงานราชกิจของท่านอยู่ที่นี่ ข้าก็ขอบคุณมากๆจริงๆ เฮ้อ ตอนนี้องค์รัชทายาทไม่โปรดแม้แต่ของเล่นแล้ว เดิมทีอนุมัติฎีกาก็เหนื่อยมากแล้ว ยังต้องช่วยงานเสด็จพ่ออีก อายุยังน้อยก็ต้อง แบกรับไว้มากมายขนาดนี้ ฝ่าบาทก็ทรงพึ่งพาหน่อยไม่ได้หรือยังไง กงกง อะไรที่ท่านอยากจะพูดก็เขียนไว้อยู่บนหน้าหมดแล้ว ของเล่นที่มีอยู่ชิ้นเดียวในโลก มีแค่ชิ้นนี้เท่านั้น เคอเอ๋อ เจ้าดูสิว่าข้าแก้มาตลอดทางก็ยังแก้ไม่ได้เลย จริงเหรอ ให้ข้าดูหน่อย สำเร็จแล้ว <laughs> ป้ายหยกที่เอวของท่านเล่า เอ๊ะ ไม่อยู่แล้วเหรอ พี่ชายรูปงาม เข้ามา อีกหน่อยได้ไหมข้าเอื้อมไม่ถึงอ่ะ พี่ชายแสนดีจริงๆเลย มือข้างนั้น พี่ชายแสนดีจริงๆ หลอกกันนี่ ป้ายหยกของข้าสาวน้อยผู้นั้น ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เหมือนว่าจะแก้ออกมาได้แล้ว ว้าว สมเป็นองค์รัชทายาท ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่าน กลับกันดีๆนะ เป็นอย่างไรบ้าง เถ้าแก่ ยังจำเดิมพันที่ไว้กับข้าก่อนหน้าได้หรือไม่ จำได้ จำได้ แต่ว่าวันนี้เจ้าสัญญาอะไรที่มันเกินตัวไป หากวันหน้าลูกบาทพิศวงนั่น เถ้าแก่รับไป ได้เลย สาวน้อยผู้นี้เก่งกาจจริงๆ เถ้าแก่พวกเรามาคุยเรื่องธุรกิจกันเถอะ ท่านว่ามา ข้าสามารถนำภาพการออกแบบของ รูปบาทให้ท่านได้ นี่ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของคนที่ทำ เพียงแต่กำไรของท่านก็ต้องแบ่งให้ข้าด้วย ภาพการออกแบบทรัพย์สินทางปัญญาหรือ สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ พวกเราร่วมมือกันทำร้านนี้กันคนละครึ่ง สินค้าที่นำออกมาทั้งหมดให้ท่านเป็นตัวแทนขาย ได้กำไรมาแล้ว พวกเรามาแบ่งกันคนละครึ่ง ท่านจะตกลงไหม ร่วมมือครึ่งต่อครึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง อะไรนะ แบบกันครึ่งต่อครึ่งเหรอ ดูๆไปแล้วต้องเล่นไม้ตายซะแล้ว เถ้าแก่ไม่เกินครึ่งปี ร้านนี้ของท่านต้องกลายเป็นร้านที่โด่งดังที่สุดในเมืองหลวงแน่ หากว่าครึ่งปีไปแล้วยังไม่ดังเป็นที่หนึ่งในเมืองหลวง ข้าก็จะไม่เอากำไรจากร้านอีก แถมยังมอบภาพออกแบบให้ท่านไปเลยเปล่าๆอีก10 อัน ท่านเห็นว่าเช่นไร โอ้ยมาช้าอีกแล้ว สหายขอถามหน่อยว่าเขาต่อแถวกันไปทำไม ไปซื้อของเล่นที่มีจำกัดจำนวนที่ร้านเถาๆน่ะ หอมจริงๆ ได้ตกลง เช่นนั้นพวกเรามาลงนามในสัญญากัน จวนราชเลขา มองซ้ายมองขวา ในที่สุดก็กลับมาเสียที ยังดีที่ท้ายเรือนไม่มีคน <laughs> เฮ้ ใครกัน เถาเถาเจ้า พี่รอง บุตรชายคนรองของราชเลขา กวาเอ๋อเจียเล่อเหยียน พี่รอง ท่านแอบหนีออกไปเดิมพันเงินอีกแล้วใช่ไหม แย่แล้ว ฮิฮิ ข้าปิดปาก เจ้าไม่ยอมตั้งใจเรียนที่โรงเรียน แอบหนีออกไป ระวังโดนข้าฟ้องท่านพ่อด้วย อ๋อ ข้าไม่ช่วยเจ้าแล้วยังหาเรื่องเจ้าอีก แต่เมื่อวานนี้ท่านพ่อให้พี่รองเตรียมตัวสอบจองหวนของปีนี้ หากยังแอบหนีออกไปอีกก็จะตัดขาท่านทิ้งอ่ะ ทำไมข้าถึงต้องมีน้องสาวเช่นนี้ด้วยเนี่ย ชีวิตข้าช่างลำบากจริงๆ เอา มีแค่นี้แหละ พี่รองใจกว้างจัง โหยหาความรักความเมตตา ฮะพี่รองจนจัง อยู่กันหมดเลยหรือ พี่ใหญ่ กวาเอ๋อเจี้ย เล่อหลี่ เถาเถานี่เป็นปิ่นปักผมที่ออกใหม่ของ หอวินเหยียน มอบให้เจ้าชอบไหม ขอบคุณค่ะพี่ใหญ่ แต่ว่าพี่ใหญ่ท่านลืมไปแล้วเหรอ ข้าพูดไปตั้งหลายรอบแล้วว่า จะให้ของขวัญก็เอามาเป็นเงินจะดีกว่านะ ไม่อยากได้ก็เอามาให้ข้า พี่ใหญ่ให้แล้ว ยังไม่รีบรับไว้อย่างซาบซึ้งบุญคุณอีก เจ้าคนบ้าเงิน พี่ใหญ่จะลืมไปได้ยังไงเล่า ตั๋วเงิน ว้าว พี่ใหญ่ดีที่สุดเลย พี่ใหญ่เยี่ยมที่สุดเลย พี่ใหญ่น้องรองอย่างข้าก็ขาดเงินท่านจะ ไม่ได้ เถาเถาชอบก็ดีแล้ว จะเป็นเงินหรือไม่ก็ไม่เป็นไร ที่สำคัญคือข้าชอบกลิ่นเช่นนี้ พวกท่านรังแกข้ากันหมดเลย เลยแล้วเลยแล้ว ไม่เอาไหนเลยจริงๆ5 ปีแล้วที่ข้าออกแรงพร่ำสอนไป ทำไมถึงได้กลายเป็นคนบ้าเงินเล่า กวาเอ๋อเจียหมิงเฉิง ราชเลขา ภรรยาของราชเลขา พี่ใหญ่เถาๆไปเที่ยวแล้วนะ หยุดนะ ท่านพ่อ ท่านแม่ เล่อเถา เจ้าตามข้ามา เดี๋ยวนี้ ฮะ เจ้าดูสิว่าเจ้ากลายมาอยู่ในสภาพเช่นไร วันๆเอาแต่เที่ยวหลอกเรี่ยไรเงินชาวบ้าน เหมือนกับจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ทำตัวเป็นกุลสตรี เหมือนอย่างคนอื่นเขาหน่อยได้หรือไม่ อันแม่ ท่านพ่อดุข้า เถาเถา เลิศเถาเถาเจ้า ลูกสาวเพิ่งจะกี่ขวบเอง ท่านก็ดุไปเสียขนาดนี้ อูหยินข้าไม่อยากเป็นกุลสตรีเหมือนอย่างคนอื่นเขาหรอก หาเงินแล้วร่ำรวยขึ้นมาสิ ถึงจะเป็นทางที่ถูกอ่ะ นางแค่ร้องไห้ขึ้นมา เจ้าก็ใจอ่อน เจ้าไม่รู้สินะว่าตอนนี้คนทั้งเมืองหลวงพูดถึงนางว่ายังไง เถาเถาไม่ได้ทำเรื่องไม่ดี ท่านพ่ออย่าดุเถาเถาเลยนะ ผู้เฒ่าหมิงเฉิง สั่งสอนองค์หญิงน้อยอีกแล้วเหรอ องค์หญิงน้อยทั้งฉลาดและน่ารัก หากเป็นลูกสาวของข้า ก็จะทนุถนอมอย่างเป็นที่สุด จะมีใครที่ดุอยู่ทุกวันเช่นนี้อย่างท่านเล่า เพื่อนบ้านแม่ทัพพิทักษ์แดนไกล หวัง ซั่วชัว หลัว ซั่วป๋อเรียกสั้นๆว่าเหลาหวังเพื่อนข้างบ้าน เช่นนั้นก็ต้องให้เจ้ามีสักคน ทำไมเล่า ครั้งที่แล้วแพ้หมากรุกให้กับข้า วันนี้ยังกล้ามายั่วยุข้าอีกหรือ แข่งหมากรุกชนะแล้ว ถือว่ามีความสามารถอะไรกัน มาประลองตัวต่อตัวกัน ใครจะไปประลองกับคนไร้ปัญญาเช่นนี้ อย่างท่านเล่า แพ้แล้วก็ไม่ยอมรับ หืม หืม หวังสัวชั่ว หลัวฉีเกอร์ อายุ5 ปี ทำไมนางถึงเอาแต่จ้องข้าอยู่ได้อะ เจ้าจะทำอะไรน่ะ เอามาให้ข้า โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ อย่าตีกันเลย อย่าตีกันเลย ได้มาอยู่ในมือ ตัดปอนางรังแกข้า ปัง ผู้เฒ่าหมิงเฉิง ดูแลลูกสาวของท่านให้ดีๆหน่อย ยังลงไม้ลงมือต่อยคนอื่นอีก ไม่เหมือนเด็กผู้หญิงเลยสักนิด เพราะว่าลูกชายของท่านอ่อนแอไป ต่อยไม่ชนะลูกสาวข้า ถ้าเกิดข่าวแพร่ออกไป คงน่าอายแย่เลย ฮึบ ฮึพวกเขาสองคนแค่เจอหน้ากันก็ทะเลาะกัน อายุป่านนี้แล้ว เจ้าลูกชาย ไปฝึกวรยุทธ์ที่สนามฝึกวรยุทธ์กับพ่อ ครั้งหน้าที่เจอแม่นางนั่น ต้องชนะกลับมาให้ได้ ได้ยินหรือยัง ได้ยินแล้ว เสียงดังหน่อย ได้ยินแล้วขอรับ เออ เลอเถา แม่นางนี้ยังคงดื้อรั้นเกินไป ไม่สู้